คลิปนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับ สองคำสั่งนี้ครับ ที่ชื่อว่า import แล้วก็ export ของ javascript ใน Node.js ไอ้สองคำสั่งนี้เนี่ยมันเปรียบเสมือน require แล้วก็ export เติม s เลยครับ ที่ผมเคยทำให้คุณผู้ชมดูในคลิปก่อน แต่ว่ามันจะมีความแตกต่างกันอยู่นิดนึงครับ ซึ่งความแตกต่างนั้นเนี่ยผมจะขอเล่าให้ฟังนะครับในตอนท้ายคลิปแล้วกัน ตอนนี้เพื่อให้เห็นภาพที่สุดเลยครับ ผมจะขอเขียนโค้ดให้คุณผู้ชมดูก่อน การ import แล้วก็ export นะครับ มันเป็นวิธีการแบบเวอร์ชั่นใหม่ ใหม่กว่าการใช้ require แล้วก็ export เติม s ซึ่งการที่จะใช้ได้ครับ ผมต้องเริ่มจากการทำ export ก่อนใช่ไหม ถ้าเกิดไม่มี export ครับ มันก็จะไป import ที่ไหนเล่า ผมก็ต้องไปแก้ไฟล์นี้ก่อนครับ ไฟล์ rabbit อย่างใน part ที่แล้วผมใช้วิธีการแบบ module export เติม s ใช่ไหม อันนี้มันคือวิธีแบบคลาสสิกครับ ผมจะเปลี่ยนวิธี ฟังก์ชัน rabbit ของผมนะครับ มันก็จะอยู่เหมือนเดิม แล้ววิธีการ export ครับ สิ่งสำคัญสิ่งเดียวออกมาใช้จากไฟล์นี้ ผมต้องพิมพ์คำสั่งนี้ไปครับที่ชื่อว่า export export อันนี้ไม่ต้องเติม s นะครับ แล้วก็ตามไปด้วย keyword คำนี้ครับ เพื่อบอกว่าคำสั่งนี้เป็นคำสั่งที่สำคัญที่สุด ก็คือ default แล้วก็ตามด้วยชื่อของฟังก์ชันนี้ครับ rabbit แค่นี้แหละครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว โดยที่การที่ผมจะ import ได้ครับ ผมก็ต้องไปเปลี่ยนในนี้ just test ตอนนี้ผมใช้เป็น require อยู่ใช่ไหม ถ้าเกิดผมใช้กันครับ มันก็จะเข้ากันไม่ได้นะครับ เราต้องเลือกคู่ที่เขาเข้ากันได้ครับ ผมก็ต้องลบอันนี้ออกก่อน วิธีการ import เลยครับที่เข้าคู่กับ export แบบไม่เติม s ผมก็พิมพ์คำสั่งไปครับว่า import แล้วก็ตามด้วยชื่อครับ ชื่อของสิ่งที่ผมต้องการ import เข้ามา อย่างอันนี้ผมก็ตั้งชื่อว่า rabbit แล้วก็ตามด้วยที่อยู่ของมันครับ ก็คือคำสั่งนี้ from ที่อยู่ของมันพิมพ์ไปเป็นข้อความครับ มันอยู่ที่ไหนวะ อยู่ที่อันนี้ครับ จุด slash ชื่อไฟล์ก็คือ rabbit แล้วตอนนี้ครับผมก็จะได้ constructor function ตัวนี้ครับ ที่ชื่อว่า rabbit เนี่ยออกมาใช้ ตอนนี้โค้ดผมก็ใช้งานได้ปกตินะครับ แต่ว่าก่อนที่ผมจะรันให้ดูเดี๋ยวผมขอจัดเต็มก่อนดีกว่า นอกจาก rabbit ครับ เมื่อกี้ผมแก้ไขไปแล้วใช่ไหม ผมจะแก้ไขการ export ของอันนี้ด้วยครับ ingredient เติม s ตอนนี้ผมก็มีปลาแซลมอนแล้วก็ปลาทูน่าใช่ไหม ผมก็จะแก้ตัวนี้ก่อนครับ ไม่ใช้ละ i export เติม s นายมันเก่าไป เราต้องการอะไรที่ใหม่กว่านั้น ผมก็จะเปลี่ยนตัวนี้ครับ เป็นตัวแปรแล้วก็เปลี่ยนตัวนี้เป็นฟังก์ชัน ฟังก์ชัน special menu แก้ไงวะเนี่ย เดี๋ยวก่อน ฟังก์ชันแล้วก็ลบจุดออก อันนี้เป็นฟังก์ชันปกติ โอเค ลบนี้ไป แล้วก็ลบ arrow function ลบลูกธนูไป โอเค เรียบร้อย ลบอันนี้ด้วยสำหรับการ export นะครับสองสิ่งนี้ออกมา เมื่อกี้ใน Rabbit ผม export แค่อย่างเดียวใช่ไหม ผมก็ใช้ export default ได้ แต่ว่าการที่ผมจะ export หลายสิ่งออกมาครับ ผมจะใช้ export default ไม่ได้ละ ผมต้องใช้เป็นคำสั่งนี้แทนครับ ก็คือ export แล้วก็ตามด้วย object ที่เราต้องการ export ออกไป อย่างตอนนี้ผมมี สอง อย่างใช่ไหม ก็คือเมนูกับ special menu ผมก็ export ไปตรงๆตัวเลยครับ ก็คือเมนูหนึ่งแล้วก็ special menu แค่นี้แหละครับเสร็จแล้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมไปนำเข้าวัตถุดิบนี้ครับ ในไฟล์ just test dot js กันต่อ ต่อจาก rabbit ตรงนี้นะครับ ผมก็จะทำการ import เข้ามาครับ import แต่ว่าเดี๋ยวผมเว้นชื่อตรงนี้ไว้ก่อนด้วยเครื่องหมายวงเล็บปีกกา ใส่ from ไปก่อนครับ ระบุที่อยู่ว่ามันอยู่ที่ ingredients จัดไป แล้วข้างในวงเล็บปีกกานี้ครับ มันก็คือการสกัดตัวแปรออกมาครับ จาก ingredient ที่เรา export มา ในนี้มีตัวแปรอะไรบ้าง อันแรกเลยครับก็คือเมนูหนึ่งโอเค มี auto complete น่ารักจัดๆ แล้วก็อันนี้ครับ special menu ทีนี้ผมก็ได้ สอง สิ่งนี้ออกมาใช้งานแล้วครับ สิ่งที่ผมจะทำเลยครับก็คือ console dot log เมนูหนึ่ง แล้วก็ special menu ครับ อันนี้เป็นฟังก์ชันเรียกใช้งาน ทีนี้ผมก็เซฟทุกไฟล์ครับ กดไป อันนี้จะมีshortcut อยู่นะครับ เดี๋ยวผมใส่ไว้ให้ในตัวคลิปละกัน แล้วก็คำสั่งนี้ครับ ผมก็พิมพ์คำสั่งสำคัญไปเลยก็คือ node just just พิมพ์ไงวะ just test dot js จัดไป ผลลัพธ์ที่เราได้ก็คือ เย้ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น มีแต่ error ครับผม มันบอกเราครับว่าตอนนี้คำสั่ง import เนี่ยใช้ไม่ได้ เอ้า แล้วทำไมใช้ไม่ได้ล่ะ ผมก็ทำทุกอย่างถูกนี่ คือตรงนี้แหละครับที่ผมจะบอกว่า import กับ export เนี่ย มันจะไม่เหมือนกับ require แล้วก็ export เติม s เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะมาอธิบายนะครับว่ามันแตกต่างกันยังไง แล้วปัญหาที่เกิดขึ้นตอนนี้ที่มันรันไม่ได้เนี่ย เราต้องแก้ปัญหานี้ยังไงกันบ้าง ปัญหาที่เกิดขึ้นของ JavaScript ในตอนนี้นะครับ เพื่อให้คุณผู้ชมเห็นภาพที่ชัดที่สุดครับ ผมขอเทียบกับเรื่องของ generation gap ละกัน อย่าง require แล้วก็ export เติม s นะครับ ที่ผมทำให้คุณผู้ชมดูในคลิป part ที่แล้ว อันนี้คือ JavaScript ใน generation เก่าครับ เขาจะมีชื่อเรียกว่า CommonJS ส่วน import แล้วก็ export ที่ผมทำในคลิปนี้นะครับ อันนี้คือ JavaScript ใน generation ใหม่ เขาจะมีชื่อเรียกครับว่า อี เอส หก Module ซึ่งไอ้สองสิ่งนี้ครับ ทั้ง CommonJS แล้วก็ อี เอส หก Module เนี่ย มันคือการใช้งานโมดูลของ JavaScript ครับ ซึ่งโมดูลก็คือเป็นการใช้งานไฟล์ร่วมกันใช่ไหม อย่างที่ผมบอกไปครับว่า สองสิ่งนี้เนี่ย มันคือคนละ generation กัน หมายความว่ามันก็จะคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับ คนแก่กับคนเด็กเนี่ย เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำครับเพื่อแก้ไขปัญหาตอนนี้ที่เกิดขึ้น เพื่อให้สอง generation นี้สามารถมาคุยกันได้ ก็คือผมต้องทำการปรับตัวโปรเจกต์ Node.js ของผมหน่อยครับ เพราะว่าตอนนี้เนื่องจาก Node.js ถึงมันจะเป็นเวอร์ชันใหม่ แต่มันก็ยังไม่รองรับตัว อี เอส หก Module ครับ อย่างเต็มที่ มันยังใช้แค่ CommonJS อยู่ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมจะต้องไปทำเลยครับ วิธีแรกก่อนเลย วิธีแรกอันนี้อาจจะเหนื่อยหน่อยครับ ก็คือผมต้องทำการเปลี่ยนชื่อไฟล์ ไฟล์ตรงนี้ครับ ตอนนี้มันชื่อไฟล์ว่า just test dot js ใช่ไหม ผมต้องเปลี่ยน ไม่ใช่ชื่อ ผมต้องเปลี่ยนเป็นนามสกุลไฟล์ก่อนครับ เพื่อบังคับให้ตัวไฟล์รู้ครับว่าไฟล์นี้จะเป็นการใช้งานโมดูล ในเวอร์ชันใหม่ก็คือ อี เอส หก Module ผมก็ต้องเปลี่ยนชื่อนามสกุลไปครับ ผมเรียกผิดอีกละ ผมต้องเปลี่ยนนามสกุลเป็น เอ็ม เจ เอส อันนี้ผมก็ต้องเปลี่ยนทุกไฟล์เลยครับ ไฟล์ ingredient อันนี้ผมก็จะต้องเปลี่ยนด้วยเป็น mjs อันนี้ก็กด yes ไปครับ อันนี้เขาก็จะแก้โค้ดให้เรา แก้โค้ดในการ import นะครับ เป็น import ไฟล์ mjs ส่วน rabbit ตัวนี้ครับ อันนี้ก็อย่าคิดว่าจะรอด เปลี่ยนไปด้วย mjs ทุกไฟล์เลยครับตอนนี้ก็จะรองรับการ import แล้วก็ export แบบ อี เอส หก module อันนี้ผมต้องไปเซฟนี้ก่อนใช่ไหม เพราะว่าเขาแก้ไขโค้ดให้เราก็เซฟครับ just test แล้วก็ run command ไปครับ node just test js ไม่ใช่ .js ต้องเป็น .mjs อันนี้อย่าลืมเปลี่ยนนะ แล้วก็ enter ไปครับผม เอาละครับ ตอนนี้ผมได้ผลลัพธ์ที่ผมต้องการแล้ว ก็คือมี สาม ผลลัพธ์ครับ มี rabbit มีปลาแซลมอน แล้วก็ปลาทูน่า ตอนนี้ก็ใช้งาน import แล้วก็ export ครับ ได้ปกติแล้วครับผม แต่ก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าวิธีนี้มันเป็นแค่วิธีแรกเท่านั้น เพราะฉะนั้นมีวิธีแรกแล้วครับ ก็ต้องมีวิธีที่สอง ซึ่งก่อนที่ผมจะทำนะครับ ผมต้องเปลี่ยนชื่อไฟล์กลับก่อน อันนี้ผมไม่ค่อยชอบ mjs ครับ มันไม่ค่อยคุ้นเคยเลย ผมคุ้นกับแบบแรกมากกว่าครับ ก็คือ .js ทุกไฟล์เลยครับ ผมเปลี่ยนชื่อกลับเป็น .js ทั้งหมดเลย ทั้ง just test ingredient แล้วก็สุดท้ายเลยครับ rabbit ด้วย กลับมาเป็นคนรักคนเดิมคนดีคนเดิมดีกว่า จัดไป ตอนนี้ผมก็เปลี่ยนชื่อไฟล์ทุกไฟล์แล้วครับ ใน just test js ของผมก็ import เป็น .js ใช่ไหมโอเคเรียบร้อย วิธีที่สองที่ผมจะทำให้ดูเลยครับ ผมต้องไปแก้ไขที่ที่เดียวเลย ที่สำคัญที่สุดก็คือข้างใน package dot json ผมต้องทำการระบุครับว่า ตอนนี้โปรเจกต์ Node.js ของผม มันเป็นโปรเจกต์ Node.js ในรูปแบบการใช้งานโมดูลแบบ อี เอส หก โดยสิ่งนี้ครับ ผมพิมพ์ไปต่อตรงนี้ว่า type อันนี้คือข้อมูลใหม่นะครับ ใส่ไปว่า type แล้วก็สิ่งที่ผมต้องใส่ไปครับ เมื่อกี้มีอะไรบ้าง อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยครับ ตอนนี้มันขึ้น auto complete มาให้ใน วี เอส Code มี สอง รูปแบบครับ type ของ Node.js project อันข้างบนนี้ก็จะเป็นวิธีการแบบเก่านะครับ generation เก่า common js อันนี้ผมจะไม่ใช้ครับ ผมใช้ตัวนี้เป็น module ตัวนี้คือกำหนดไปครับว่า Project Node.js ของเราจะใช้งานแบบ อี เอส หก Module ถ้าเกิดผมเซฟครับ แล้วก็ลองรันอีกสักรอบ ตอนนี้ผมเปลี่ยนทุกไฟล์เป็น .js หมดนะ node just test js จัดไป เย้ ตอนนี้นะครับผมก็จะได้ผลลัพธ์มาเหมือนเดิมนะครับ ถึงแม้ว่าผมจะไม่ได้ไปเปลี่ยนชื่อไฟล์นะครับ จาก .js เป็น .mjs ก่อนจะจากกันไปในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอสรุปให้ฟังดีกว่า ว่าตกลงแล้วเราควรจะใช้เป็นอันไหน ระหว่าง require แล้วก็ export เติม s นะครับ กับ import แล้วก็ export ผมสรุปให้ฟังสั้นๆเลยครับว่ามันขึ้นอยู่กับโปรเจกต์ที่เราทำ อย่างถ้าเกิดโปรเจกต์ที่เราทำครับ เรามี JavaScript Framework แล้วก็ Library เนี่ยกำหนดให้เราใช้เป็น require ผมก็จะใช้เป็น require แต่ถ้าเกิด JavaScript Library ตัวนั้นครับกำหนดให้เราใช้เป็น import แล้วก็ export เนี่ย ผมก็จะใช้เป็น import แล้วก็ export อย่างผมขอยกเป็นตัว React ละกัน คือ React เนี่ยเขาให้เราสามารถใช้ import แล้วก็ export ครับในตัวโปรเจกต์ได้ อันนี้ผมก็จะใช้เป็น import แล้วก็ export นะครับตาม React ที่เขาว่าไป โดยตัว React เนี่ยเขาจะไม่ได้ใช้วิธีแบบผมครับ ที่ทำให้ import export สามารถใช้งานได้ เขาจะมีวิธีการที่ลึกลับซับซ้อนมากกว่านั้นอีกครับ เขาจะมี library สองตัวที่เป็นทีเด็ดเลย ซึ่งจะมีชื่อว่า Babel แล้วก็ Webpack ซึ่งในสองตัวนี้เนี่ยผมขอยังไม่พูดในคลิปนี้แล้วกัน มันจะเร็วเกินไปครับ เราเพิ่งเริ่มต้นเรียน Node.js ได้ไม่กี่ part เอง ส่วนเนื้อหาต่อไปนะครับที่ผมจะใช้ Node.js เป็นตัวตั้งต้น ผมก็จะทำการแตกเนื้อหาเป็น สอง ทางครับ ทางแรกเนี่ยคือเป็น JavaScript Framework สำหรับสร้างหน้าเว็บอย่างเช่นพวก React พวก Vue หรือว่า Angular อะไรพวกนี้ ส่วนอีกทางหนึ่งครับ ก็คือทางของการใช้ Node.js ในการติดต่อเชื่อมต่อกับฐานข้อมูล หรือว่าทำการสร้างเว็บเซิร์ฟเวอร์ขึ้นมา เพื่อให้เราสามารถสร้างเว็บครับ ที่สามารถเซฟข้อมูลแล้วก็ดึงข้อมูลเนี่ยมาใช้งานในหน้าเว็บได้ โดยเนื้อหาของทั้งสองทางนี้ครับเดี๋ยวผมต้องขอเวลาหน่อย ผมต้องขอไปเขียนตัว outline ก่อนครับ ว่าจะสอนตามลำดับยังไงบ้าง เพื่อให้คุณผู้ชมเนี่ยเห็นภาพชัดเจนที่สุดแล้วก็เรียนได้สนุกที่สุด ยังไงรอติดตามได้ในคลิปต่อไปเลยครับผม